สวดมนต์เย็นกันนะคะ วันพระสิบห้าค่ำค่ะ วันออกพรรษาค่ะนะคะ เย็นวันนี้ เราสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ เมื่อเช้าไปใส่บาตร ทำบุญสร้างกุศลถือศีล นั่งวิปัสสนากรรมฐานกันนะคะ เย็นนี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญในวันนี้ค่ะ ทุกๆคน ทุกๆท่าน ทุกๆ เพื่อน แล้วก็ ขอให้ทุกคน มีความมั่งมีสีสุข อยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะ ออกพรรษาปีนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ค่ะ มีเงินกินไม่ขาดสาย มีงานทำไม่ มีงานทำตลอด นะคะ ไม่ตกงาน นะคะ สิ่งสำคัญ ไม่เจ็บ แล้วก็ไม่จนนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะนะคะ สาธุค่ะ